ต่อมาคราวนี้ไปดูแนวทางการรักษาที่น่าสนใจนะครับที่เป็นความหวังของคนนะในอนาคตกันบ้างอ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นของปีนี้แหละฮะปากกาลดน้ำหนักนะครับ เรียกว่าได้รับความสนใจกันมากเห็นคนเนี่ย แชร์ภาพ before after นะใช้ปากกาลดน้ำหนักแล้วฉันผอมลงเยอะมากนะบางสูตรก็ใช้ในการรักษาเบาหวานด้วยนะตกลงเนี่ยมันยั่งยืนไหมครับการใช้ยาปากกาลดน้ำหนักเนี่ยนะมันต้องใช้ต่อเนื่องมันยั่งยืนไหมแล้วมีอาการข้างเคียงอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ต้องบอกว่ายา2ตัวนี้จริงๆมันเป็นยาเบาหวานนี่แหละครับแล้วเราก็เอามาใช้ในการลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักทีหลังส่วนไอ้ตัวข้างซ้ายอะ Tirzepatide หรือ Mounjaro เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมี ข้อบ่งใช้อันหนึ่งเพิ่มมากขึ้นก็คือใช้ในคนที่เป็นโรคหยุดหายใจในขณะหลับด้วยเป็นอันใหม่เลยเป็นยาตัวแรกเลยที่มันให้ใช้ได้ เป้าหมายของยาพวกนี้คือการที่เราจ่ายตังค์เพื่อไม่ต้องกินข้าวครับ ปกติเราไปร้านอาหารเรา
จ่ายตังค์เพื่อไม่ต้องกินข้าว
ใช่ปกติเราไปร้านอาหารเราจ่ายตังค์เราจะได้อาหารมากินแต่เนี่ยเราไปแล้วเราจ่ายตังค์แล้วเราจะไม่ได้กินอาหาร เนี่ยคือวิธีการทำงานของมันพูดตรงเลย พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดคุณอด
เพื่อจะต้องไม่หิวเงี้ยฮะ
ใช่ถ้าเกิดเราอดอาหารน่ะน้ำหนักมันก็ลดไอ้ยานี้ไม่ได้ยาแบบไปเร่ง
อ่า
Metabolism ของเราทำให้เราเผาผลาญเร็วขึ้นแล้วก็เราผอมลงนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ฮะ
ไปทำให้เราไม่อยากอาหาร ด้วยกระบวนการที่
คือเรื่องช่วยเรื่องจิตใจ อ่า
ไม่ใช่จิตใจอะมันเป็นกระบวนการของมันที่ไปลดฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการอยากอาหารแล้วก็ทำให้กระเพาะเราไม่ค่อยเคลื่อนไหว
อ๋อ อ่าเราไม่ค่อยหิวนั่นเองแต่ถ้าเรา ควบคุมตัวเองได้ก็มีค่าเท่ากันนี้เลยครับหมอ
ซึ่งคนเราจะควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ครับ เราลองผมออกร้อยทั้งร้อยเนี่ยออกกำลังกายทุกวันดีไหมดีถามว่าทำได้กันกี่คน
อ่า
มันก็ไม่มี
อ่าน้อยครับ
อย่างงี้ก็เหมือนกันบอกว่าเฮ้ยเรา ลดอาหารการกินเราหน่อยนะลดขนม เราก็รู้เนาะแต่มันทำได้กันสักกี่คน
อืม
ยาพวกนี้มันก็เลยออกมาใน
อืม
pain point ของคนว่าเออในเมื่อคุณทำไม่ได้อะคุณก็จ่ายตังค์ให้เราแล้วกันเราจะได้เอายาไปให้คุณคุณก็ได้ไม่อยากอาหารได้ไม่ต้องกิน นะครับ
อืม ครับ
อาแต่ว่าข้อเสียมันก็
แล้วที่เห็นเขาถ่ายรูปกันเนี่ยครับข้อเสียเป็นไงครับ
คือ ข้อเสียเนี่ยบางคนตอนฉีดใหม่ๆอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียน กินอะไรไม่ได้เลยปวดท้องนะครับเพราะมันทำให้กระเพาะเรามันไม่เคลื่อนไหวอะไรหล่นลงไปมันก็ไม่รับมันก็ออกมาข้างบนนะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าคนไหนโชคร้ายเนี่ยแล้วเกิดบางคนก็เป็นตับอ่อนอักเสบ อันนี้เรื่องใหญ่นะตับอ่อนอักเสบนี่คือเรื่องใหญ่คุณต้องเข้าไป
อืม
admit แล้วต่อไปก็ใช้ไอ้เนี่ยไม่ได้อีกแล้ว นะครับใช้อีกไม่ได้เลย
อืม
แล้วก็ทุกๆครั้ง
อืม
โอ้โห
ที่เราจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยเราจะต้องมีการบอกคนไข้ไว้เสมอและซักประวัติคนไข้ว่าเอ๊ะเขาไม่ได้มีมะเร็งแปลกๆโดยเฉพาะมะเร็งไทรอยด์บางชนิดนะครับมันจะมีกลุ่มอาการโรคที่ว่าเรียกว่า multiple endocrine neoplasia ซึ่งมันเป็นมะเร็งหลายๆตำแหน่งเนี่ยพวกนี้ถ้ามีประวัติในครอบครัว หรือมะเร็งไทรอยด์ชนิดที่เราเรียกว่า medullary thyroid carcinoma พวกนี้ถ้าเป็นปุ๊บก็ห้ามเด็ดขาดเพราะว่ามีโอกาสที่จะทำให้มันเป็นเยอะขึ้นดังนั้นก่อนจะใช้หมอเขาต้องซักประวัติตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนว่ามีไม่มีถ้ามีก็ไม่ต้องใช้ใช้ไม่ได้ นะครับ
อืมครับแล้วมันเหมาะกับใครแล้วไม่เหมาะกับใครครับถ้าลองง่ายๆฮะ
ถ้าง่ายๆตอนแรกเขาก็เริ่มมาจากคนอ้วนก่อนคนอ้วนของอเมริกาหมายความว่าถ้าเราดูค่า BMI เนี่ย Body Mass Index เกิน 35 เราจะให้เขาใช้ แต่ในคนไทย
อืม
Beauty Standard ไม่เหมือนอเมริกาครับ นะคนไทยอยากได้ BMI เท่าไหร่ 19 18 อะไรเงี้ยมันไม่มีใครอยากได้ BMI แบบโอ้ต้องรอจนฉันอ้วนเป็นตุ่ม
อืม
35 แล้วเขาค่อยใช้เหรือมันไม่ได้แล้วบางทีแบบแค่ 25 ก็ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยเป็นเทรนด์ของคนเอเชียที่แบบจะเริ่มใช้ตัวเนี้ย ที่มันนอกเหนือจากคำแนะนำทางการแพทย์ไปซะเยอะนะครับแต่ก็แน่นอนมีคนไปหามาใช้ได้ต่อให้เราบอกว่าข้อกำหนดมันคือเราต้อง BMI 30 35 อย่างเงี้ยมันก็ไม่เอามันก็เอามาใช้ตอน 25 เพราะว่ารู้สึกว่า ต้องการลดลงมาได้เร็วๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราก็ต้องมาดูรายละเอียดมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นแต่ว่ามันต้องดูดีๆเพราะว่าคนเราเนี่ยอยู่ๆถ้าคุณไม่กินข้าวไปเลยสักวันหนึ่งเนี่ยบางคนถึงไม่หิวนะ มันขาดพลังงานมันก็จะหน้ามืดวูบ นะครับสมาธิไม่ค่อยมี อะไรอย่างเงี้ยคือมันแค่ตัดความหิวออกไปแต่อย่างอื่นร่างกายเราจะต้องการเหมือนเดิมถ้าคุณฉีดตัวนี้แล้วแบบไปวิ่งมาราธอนก็คงจะไม่เข้าที่นะ ไม่น่าดีนะฮะมันไม่มีพลังงาน หรือถ้าเกิดวันนี้เรา
อืม
ต้องไปตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญแล้วปกติเรากินข้าวเช้าทุกวันแล้ววันนี้เราไม่กินเพราะว่าเราฉีดยามันไม่หิวอันนี้ก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ นะครับก็ประมาณนี้
อืม ก็เป็นยาก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับจะใช้ยาอะไรก็มีข้อบ่งใช้นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งครับนี่คือว่าฮอตฮิตที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
Anti Aging ครับศาสตร์การชะลอวัยอันนี้เป็นสารคดีตัวใหม่นะของ Netflix นะจะออกวันที่1มกราคมนี้ชื่อเรื่อง Don't Die the Man Who Want to Live Forever นะครับเป็นเรื่องของชายคนนี้ไบรอันจอห์นสันวัย47ปีนะครับ เขาแบบ เหมือนทดลองกับตัวเองให้ตัวเองเนี่ยมีอายุยืนเขาบอกเขาอยากอยู่กับลูกชายเป็นนานๆนะครับหลอก100 ปีเนี่ยไม่พอแล้วเนี่ยที่เขาเห็นในฉากหนึ่งในสารคดีตัวอย่างนะเขาบอกเขากินยาวันละ54เม็ด นะฮะ
อืม
เนี่ยก็เลยว่าเนี่ยคือเป็นหนึ่งของกระแสคนให้ความสนใจกันมากนะเรื่องการศาสตร์ชะลอวัยนะคืออยากถามคุณหมอว่าตอนเนี้ยถ้าในปัจจุบันเนี่ย ตอนเนี้ยมันน่าสนใจไหมนะครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยแล้วถ้าอนาคตอันไกลเนี่ยมันมีความเป็นไปได้อย่างที่เขาพยายามจะ พัฒนากันอยู่หรือเปล่าครับ
ถ้าถามผมผมมองว่าเราไม่สามารถเอาชนะการความแก่ได้อยู่ดี ให้เราพยายามยังไงมันก็เอาชนะความแก่ไม่ได้และไบรอันจอห์นสันเองเขาเป็นคนพูดอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์ที่ทำเรื่อง
อืม
anti aging ทุกคนเขาก็พูดอย่างเงี้ยเหมือนกัน ว่าต่อให้เราพัฒนาแค่ไหนเรารู้กลไกต่างๆเท่าไหร่ มันก็ยังเอาชนะธรรมชาติไม่ได้อยู่ดีแต่อย่างน้อยเราก็ชะลอมันได้แล้วเราพยายามจะให้ความแก่เนี่ยหรือ aging เป็นโรค ไม่ใช่เป็นภาวะที่ทุกคนจะต้องเป็นเราถือว่ามันเป็นโรคที่เราต้องสู้กับมันแล้วก็เหมือนกับโรคอื่นเหนือโรคเอดส์โรคมะเร็งที่เราต้องสู้กับมันจะชนะหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยถ้าเรายังสู้มันไปเรื่อยๆเราก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความรู้ทางด้านนี้ไปได้มากขึ้นแล้วเราอาจจะอายุยืนมากขึ้นก็ได้ ทีนี้เรื่องของไบรอันจอห์นสันมันน่าสนใจตรงนี้ เวลาเราพูดถึงไบรอันจอห์นสันเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่าอ๋อคนนี้เขาไปทำการฉีดเซรั่มของลูกที่เอามานะแล้วก็กินยาเยอะๆ แล้วก็รู้แค่นี้ก็บอกว่าเฮ้ยเราคงไม่ฉีดเซรั่มของลูกเข้าไปในร่างกายหรอกเราทำไม่ได้เนาะครอบครัวเราไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นเราไปเอาใครมาจากไหนลูกก็ไม่ยอมใช่ไหมเราก็เลยมาดูว่าไบรอันจอห์นสันกินอะไร แล้วก็กินตามเขา ถามว่าแค่นั้นน่ะ มันใช่ไบรอันจอห์นสันจริงเหรอคนเราเนี่ยมักจะเป็นคนไทยเนี่ยคือแบบหาทางง่ายไว้ก่อนอ่ะเราต้องกินอะไรเข้าไปมันถึงจะเป็นแบบเขาอ่ะแต่คุณไปดูชีวิตของไบรอันจอห์นสันจริงนะไม่ได้ทำแค่กินนะ
อืม
กินนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่เหลือเขาทำอะไร
อืม
ครับ
เยอะแยะเขาออกกำลังกายแบบโหดมากเลย คือออกเยอะมากแล้วก็มีการทำสมาธิ
อืม
นะครับมีการไปกระตุ้นที่เรียกว่า vagal nerve stimulation vagal nerve stimulation คือการไปกระตุ้นให้ร่างกายอยู่ในภาวะสงบให้มากที่สุดไม่ตื่นเต้นไม่เกิดความเครียดไม่เกิดฮอร์โมนที่มันมีปัญหากับร่างกาย
อืม
เขาก็ทำอย่างนั้นด้วย คือเขาทำทุกวิถีทางที่มัน ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องการกินอาหารเสริมซึ่งตรงเนี้ยผมบอกได้เลยถ้าเกิดว่าใครคิดจะเหมือนไบรอันจอห์นสันแล้วบอกว่าโอ้เขากินอะไรเราจะไปกินตาม แล้วคุณไม่ทำอย่างอื่นนะไม่มีทางเหมือนไบรอันจอห์นสันแน่นอนเป็นไปไม่ได้ นะฮะ
ครับอ่าฮะชัดเจนนะฮะมันไม่ได้มีแต่ที่เราเห็นนะถ้าอยากรู้เนี่ยจริงๆนี่แค่ภาพตอนเขากินยาจริงๆมันมีตอนที่เขาออกกำลังกายเขาทำอะไรเยอะเลยนะถ้าอยากรู้ไปดูในสารคดีตัวนี้ได้นะครับส่วนอีกอันนึงก็เป็นประเด็นเหมือนกันที่เขาว่าเดี๋ยวนี้ฮิตนะเอารกของลูกสมมติเรามีลูกเนี่ยเอารกไปแล้วเอาสเต็มเซลล์ไปฝากไว้ในธนาคารแล้วหวังว่าในอีก40-50 ปีเผื่อลูกเราจะป่วยเราจะใช้ประโยชน์จากสเต็มเซลล์นี้ได้ คุณหมอคิดมองว่าถ้าในอนาคตอีก40-50 ปีเนี่ยเทคโนโลยีที่เราเชื่อตกทุกวันเนี่ยมันยังจะใช้ได้ถึงตอนนั้นไหมฮะหรือว่าจริงๆแล้วมันจะมีอะไรพัฒนามากกว่านี้หรือเปล่า
มันก็คงมีอะไรสักอย่างที่พัฒนาแต่ว่าการที่จะเอาสเต็มเซลล์มาใช้ได้จริงๆเนี่ยมันคงไม่ค่อยมี โอกาสขนาดนั้นคือทางสมาคมโลหิตวิทยาประเทศไทยเนี่ยเคยประเมินโอกาสการใช้สเต็มเซลล์ที่แบบใช้แบบถูกต้องตามหลักวิชาการใช้แล้วได้ผลแล้วก็ไม่ผิดจรรยาบรรณไม่ผิดกฎหมายนะอยู่ที่ 0.001% ถึง 0.04% คือน้อยมากอ่ะ
อืม
นี่คือโอกาสที่ได้ใช้นะ นี่ไม่นับไอ้พวกที่เอาไปใช้ไม่ถูกต้องคือการเอาสเต็มเซลล์ไปฉีดเข้าหน้าเอาสเต็มเซลล์มาเลี้ยงแล้วก็ฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อหวังว่าเราจะชะลอวัยได้เราจะรักษาเบาหวานได้เราจะรักษาโรคโน้นโรคนี้ที่เราทางการแพทย์รักษาไม่ได้
ครับ
คือพวกนั้นน่ะต้องบอกว่าเทคโนโลยีมันไม่ได้แล้วที่ทำไปคือบอกเลยว่าเสียตังค์ฟรี ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
อืม
นะครับและทางแพทยสภากำลังดำเนินการเรื่องนี้กับทุกฝ่ายที่ทำการฉีดสเต็มเซลล์อยู่เพราะว่าถือว่ามันเริ่มเป็นเรื่องผิดกฎหมายแล้วครับ
ครับ
ดังนั้น เรื่องนี้ก็คือถ้าใครทำอยู่ก็คงจะต้องไปอธิบายกับแพทยสภาตัวเองเนื่องจากว่าตอนนี้เหตุผลแล้วก็หลักฐานทางการแพทย์อย่างมันไม่มี
อืม ฮะ
แต่ทีนี้ถ้าถามว่าถ้าดูไปในอนาคตอีก50ปีไอ้ของที่เราเก็บไว้จะมีโอกาสจาก 0.001% มาเป็น 10% ได้ไหม นะครับมันก็อาจจะได้แต่ทีนี้เอามาทำอะไรอ่ะ
อืม
ตอนนี้ที่เราใช้กันน่ะก็คือมีการปลูกถ่ายไขกระดูก นะครับในโรคไขกระดูกบางชนิดมะเร็งลิวคีเมียบางอย่างนะครับปลูกถ่ายกระจกตาแล้วก็ผิวหนังในกรณีที่มันโดนไฟไหม้ไม่ใช่ว่าผิวหนังในกรณีชะลอวัยคนละอย่างกันนี่คือ3ข้อที่ใช้ได้ทางการแพทย์จริงๆ แล้วมันได้ผล ไอ้ที่เหลือนี่เขายังไม่ได้ผลอันนี้เข้าใกล้กันจะได้ผลมากที่สุดก็คือเรื่องของเบาหวานชนิดที่1เราสามารถทำให้เซลล์ที่เราทำเป็นสเต็มเซลล์เนี่ยแปลงร่างกลายเป็นเซลล์สร้างอินซูลินได้ค่อนข้างที่จะได้ผลดีแล้ว แต่ก็ยังติดขั้นตอนสุดท้ายอยู่ ที่เขากลัวก็คือมันแปลงไปเป็นมะเร็งซะเอง
อ้าว
เพราะว่าสเต็มเซลล์คำว่าสเต็มเซลล์เนี่ยมันหมายความว่ามันมีศักยภาพในการกลายไปเป็นเซลล์อะไรก็ได้ที่มันอยู่ในสายทางของมันนะครับและถ้าเกิดว่ามันกลายไปเป็นทุกเซลล์ที่อยู่ในสายทางมันล่ะ
อืม
นั่นคือสิ่งที่เขากลัวอันนี้เขาจะเรียกว่า teratoma ซึ่งเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นตอนนี้ ทางคนที่เขาทำไอ้ตัวเซลล์สเต็มเซลล์เบาหวานเนี่ยเขากำลังพัฒนาตัดต่อยีนอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าQ sequence คือ sequence ลำดับการฆ่าหมายความว่าถ้าเซลล์ตัวนี้ให้เข้าไปแล้วแทนที่มันจะกลายไปเป็น beta cell สร้างอินซูลินมันดันกลายไปเป็น teratoma หรือตัวอะไรให้มันฆ่าตัวตาย ไม่งั้นมันจะกลายเป็นก้อนขึ้นมาแล้วเราไม่ต้องการนะครับ อย่างที่อเมริกามีคนเอาสเต็มเซลล์มาฉีดตรงหน้าเพราะว่าหวังจะชะลอวัยมันกลายไปเป็นก้อนแข็งๆข้างใน อันนี้ก็มีเคส
อ้าว
หรือว่าสเต็มเซลล์ที่มีปัญหาอันนี้คือรู้สึกว่า
ครับอันตรายมาก
คือมันน่าขายหน้าอย่างหนึ่งตรงที่ประเทศไทยเป็นหนึ่งในที่ที่เขาจะมาฉีดสเต็มเซลล์กันแล้วถือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องซะด้วยมันอยู่ในงานวิจัยของอเมริกาเลยครับ เขียนชื่อประเทศไทยหลาเลยประเทศไทย
อ้าว อา
จีนไทยแล้วก็อะไรไม่รู้
นะฮะ ไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์นะ
ไทยอยู่ในนั้นด้วย
<chuckles>
อันนี้คือแบบเสียเลยไม่น่าเชื่อ
ครับ อา
นะ
อืมๆๆนะฮะแหมก็ต้องระวังด้วยนะครับตอนนี้ก็ถึงบอกว่าเป็นอะไรที่อยู่ในระหว่างการวิจัยนะถ้ายังไม่ ชัดเจนเนี่ยใครเอามาอะไรมาหลอกก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะเขาไม่รับผิดชอบกับเรานะว่าเราฉีดอะไรไปแล้วนะครับนี่ก็เป็นเนื้อหาที่วันนี้คุณหมอธานีให้เกียรติมาให้ความรู้กับเรานะครับคือมีอีกเรื่องหนึ่งอยากให้คุณหมอทิ้งท้ายหน่อยนะเป็น
ครับ
เหมือนว่าเป็นสิ่งที่เราฟังมาไม่นึกว่าจะได้ยินอันนี้กับ รายการของคุณหมอนะก็เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แต่กลับว่ามีปรัชญาเกี่ยวกับพุทธศาสนาคือการละเมอสูตรเนี่ยก็คือในยุคนี้เขาเรียกว่าเป็นยุค
กาลามสู
infodemic ก็คือเรียกว่าเป็นการแพร่ของข้อมูลข่าวสารเยอะไปหมดเลยนะฮะ การใช้แนวคิดของทางพุทธศาสนาเนี่ยมันจะช่วยให้เรารอดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อข่าวปลอมอย่างไรได้บ้างครับ
ผมมองว่ามันสอนให้เราต้องมีสติกับการที่เราจะรับฟังอะไรสักอย่างไม่ใช่เอาอารมณ์นำแล้วเราก็เชื่อไปตามอารมณ์ของเราเหมือนเวลาเราช็อปปิงเจอคำว่าเซลล์ปุ๊บเราซื้อแหลกลาญอันนั้นก็ไม่ถูกต้องใช่ไหม พุทธศาสนาตรงนี้ผมมองว่าเขาแม้กระทั่งพระพุทธองค์เองก็บอกว่าไม่ต้องเชื่อเราคือพระพุทธองค์สอนอะไรมาก็ไม่ต้องเชื่อคุณเอาไปพิจารณาก่อน แล้วดูซิว่ามันเป็นไปได้ตามหลักเหตุผลจริงไหมถ้าในยุคของเราเนี่ยหลักเหตุผลแล้วก็ต้องมีข้อมูล ด้วยข้อมูลประกอบก็ต้องเป็นข้อมูลที่มีคุณภาพถูกต้องซึ่งคุณก็ต้องไปอ่านข้อมูลและถ้าเกิดข้อมูลมันถูกต้องตรงกับสิ่งที่เราคิดตามหลักเหตุผลอันนั้นแหละที่ค่อยเชื่อ มันไม่ได้สอนให้บอกว่าเราต้องเชื่อคนคนนี้เพราะว่าเขาเป็นศาสตราจารย์คนคนนี้เป็นคนได้รางวัลโนเบลคนคนนี้เป็นคนคิดค้นวัคซีน mRNA เราเชื่อคนแบบนี้เราไม่ได้เชื่อที่คนเราเชื่อที่ข้อมูลแล้วก็หลักเหตุผลครับ
ครับ ชัดเจนนะครับ ถ้าทำตามนี้ก็เราก็โอกาสรอดพ้นจากข่าวปลอมได้นะใช้สตินะครับ
โอเคนะฮะก็วันนี้
ใช่
ใช่ครับก็เห็นด้วยเลยนะฮะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านวันนี้ฟังก็น่าจะถอดรหัสของสิ่งที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังทั้งระดับของตัวเนื้อหาเองแล้วก็ระดับของวิธีคิดนะฮะวิธีมองวิธีการที่อาจารย์ได้จัดการข้อมูลวิธีสื่อสารวิธียกตัวอย่างผมคิดว่า เห็นด้วยกับหลายท่านนะฮะบางท่านก็คอมเมนต์มาบอกว่าโอ้โหไลฟ์วันนี้ มีคุณค่ามากนะฮะส่วนตัวเองเนี่ยนั่งฟังอยู่ก็ฟังแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองพัฒนาความคิดพัฒนาความรู้มากๆเลยนะครับ